โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผม Verse นะครับวันนี้ผมจะมาสอนแก้กด F5 ไม่ติดนะครับสำหรับปัญหานี้พบเจอได้เยอะมากเลยสำหรับบางคนที่แบบว่ากด F5 ไม่ติดนะวันนี้ผมก็จะมาสอนแก้นะครับ ก็ผมจะให้ตัวโหลดเป็นตัว QuanV ASI นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับให้ลง QuanV เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนที่ผมเคยสอนในคลิปนะครับ ก็ลง QuanV ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการลากตัวนี้ QuanV ASI นะครับใส่ไปในโฟลเดอร์เกม GTA ได้เลยครับผมมาสอนเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ สามารถลากใส่ไปในโฟลเดอร์นี้ได้เลยโอเคผมจะลองลากให้ดูนะ ครับมันจะขึ้นอย่างเงี้ยพอเรากดที่สีเขียวไปเลยครับโอเคครับ มันก็จะ replace ไปให้นะครับ ก็โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองเข้าเกมไปดูกันได้เลยครับโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ ก็ ผมจะสอนนะ F5 ก็เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ นี่ครับ F5 ก็กดติดแล้วนะครับ กด F5 ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ถามว่าเปิดพื้นเปียกไงก็ให้เราทำการปรับเลื่อนมาที่ wet load เอ้ย weather ครับ สภาพอากาศครับ แล้วก็ปรับอัน 4 จากล่างสุดเป็น on ครับ wet load เนี่ยครับน้ำมันก็จะเต็มพื้นให้แบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนแค่นี้นะครับ ไม่ได้สอนอะไรมากก็สำหรับคนที่ถามเข้ามาก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย